สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับก็เป็นวันแห่งครอบครัวนะครับผมก็สวัสดีปีใหม่ไทยอีกครั้งครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาว่ากันด้วยเรื่องของ เอ เอฟ ซี ฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ครับซึ่งประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพครับแต่ตอนนี้ครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ประเทศเขาได้ซื้อลิขสิทธิ์ไปแล้วครับเหลือแค่เจ้าภาพอย่างไทยเราที่ยังไม่มีใครมาซื้อลิขสิทธิ์เลยนะครับผมซึ่งฟุตบอลรายการนี้เนี่ยประเทศไทยก็จะเป็นเจ้าภาพจะเริ่มฟาดแข่งกันในวันพุธที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี หกเจ็ด นะครับก็เหลือแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับผมรายการนี้ครับก็คัดเอา สี่ ทีมเป็นตัวแทนเอเชียไปแข่งฟุตบอลฟุตซอลโลกที่ประเทศอุซเบกิสถานนะครับฉะนั้นถือเป็นรายการที่สำคัญและใหญ่ที่สุดของเอเชียของเราด้วยครับอย่างไรก็ตามครับมีคำถามที่ถูกแฟนๆฟุตซอลถามถึงมากที่สุดคือจะได้รับชมการถ่ายทอดสดอย่างถูกลิขสิทธิ์ในประเทศไทยหรือไม่ครับเพราะล่าสุดได้มีรายงานว่าณตอนนี้นะครับยังไม่มีโทรทัศน์หรือว่าสื่อทีวีของใครคนใดคนหนึ่งในเมืองไทยเลยครับที่ได้ซื้อลิขสิทธิ์เพื่อนำไปถ่ายทอดสดแม้แต่เจ้าเดียวครับโดยในเว็บไซต์ของ เอ เอฟ ซี เนี่ยได้เผยรายชื่อประเทศที่มีชื่อซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดไปแล้วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ประเทศนะครับก็ประกอบไปด้วยเอเชีย สามสิบสอง ประเทศครับยุโรป ยี่สิบห้า ประเทศ อเมริกา สี่สิบห้า ประเทศแอฟริกา เก้า ประเทศแล้วก็เอเชียโอเชียเนียอีก สิบเจ็ด ประเทศนะครับฉะนั้นครับแฟนบอลอาจต้องลุ้นหน่อยครับเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาครับว่าจะมีใครเป็นพระเอกหรือว่านารีขี่ม้าขาวมาช่วยหรือไม่ครับหากไม่มีใครซื้อลิขสิทธิ์จริงก็คงต้องไปชมที่สนามแทนนะครับก็น่าเสียดายนะครับฟุตซอลไทยของเรานี่ก็ไม่ใช่ขี้หมูขี้ไก่มาจากไหนนะครับก็เก่งเหมือนกันนะครับแล้วยังไม่พอครับประเทศไทยเราเป็นเจ้าบ้านด้วยดูครับชาติอื่นๆเขาซื้อกันคลืมหึ่มเลยครับแต่ไทยเรายังเงียบนะครับน่าเสียดายจริงๆครับนี่แหละครับผมวงการกีฬาของประเทศไทยมันเน่าเฟะอย่างนี้แหละครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับว่าจะมีใครมาซื้อลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับถ้าไม่มีจริงๆก็คงต้องทำใจแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ